ตำแหน่งงานว่างต่างๆ มีระยะเวลาในการรับสมัครเพียงสั้นๆ เช่น อาจจะภายใน 5 วัน 7 วัน หรือว่า 10 วัน ฉะนั้นหากท่านสนใจตำแหน่งงานว่าง ท่านอย่าลืมกดติดตาม และที่สำคัญต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่แจ้งข้อมูลตำแหน่งงานว่างค่ะ คลิปนี้เป็นตำแหน่งงานว่างจากกรมเจ้าท่า กรมเจ้าท่าได้ทำการเปิดรับสมัครบุคคล เพื่อเลือกสรรเป็นพนักงานราชการส่วนกลาง และส่วนภูมิภาค หลายอัตรา และไม่ต้องผ่านภาคกของกพ.ตำแหน่งแรกที่เปิดรับสมัครคือตำแหน่งนายช่างสำรวจ เงินเดือน 11,280 บาท ถึง 13,800 บาท จำนวนที่เปิดรับจำนวน 1 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือวุฒิปวช ในสาขาวิชาก่อสร้าง หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือวุฒิปวส ในสาขาวิชาโยธา สาขาวิชาสำรวจ สาขาวิชาการก่อสร้าง จากสถานศึกษาของหน่วยงานผู้มีหน้าที่รับผิดชอบ หรือกพ.รับรองแล้ว ตำแหน่งต่อไปตำแหน่งเจ้าพนักงานเครื่องคอมพิวเตอร์ เงินเดือน 11,280 บาท ถึง 13,800 บาท จำนวนที่เปิดรับจำนวน 2 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือวุฒิปวช ในสาขาวิชาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือวุฒิปวส ในสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาเทคโนโลยีโทรคมนาคม สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ หรือประเภทวิชาบริหารธุรกิจ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ หรือประเภทวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือสาขาวิชาคอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์ ตำแหน่งต่อไป ตำแหน่งเจ้าพนักงานขนส่ง เงินเดือน 11,280 บาท ถึง 13,800 บาท จำนวนที่เปิดรับจำนวน 1 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือวุฒิปวช หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือวุฒิปวส ในทุกสาขาวิชา จากสถาบันการศึกษาที่หน่วยงานผู้มีหน้าที่รับผิดชอบ หรือกพ.รับรองแล้ว ตำแหน่งต่อไป ตำแหน่งเจ้าพนักงานเครื่องคอมพิวเตอร์ สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 1 เงินเดือน 11,280 บาท ถึง 13,800 บาท จำนวนที่เปิดรับจำนวน 1 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือวุฒิปวช ในสาขาวิชาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือวุฒิปวส ในสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาเทคโนโลยีโทรคมนาคม สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ หรือประเภทวิชาบริหารธุรกิจ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ หรือประเภทวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือสาขาวิชาคอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์ จากสถานศึกษาที่หน่วยงานผู้มีหน้าที่รับผิดชอบ หรือกพ.รับรองแล้ว ตำแหน่งต่อไปตำแหน่งช่างเครื่องเรือ สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 5 เงินเดือน 11,280 บาท ประเภทเทคนิค จำนวนที่เปิดรับจำนวน 1 อัตรา คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง 1. ท่านจะต้องได้รับประกาศนียบัตรคนใช้เครื่องจักรยนต์ชั้น 2 หรือประกาศนียบัตรลูกเรือเข้ายามฝ่ายช่างกลของเรือเดินทะเล หรือประกาศนียบัตรแสดงความรู้ความสามารถลูกเรือเข้ายามฝ่ายช่างกล กรณีเรือกลเดินทะเลระหว่างประเทศ 2. ท่านจะต้องมีประสบการณ์เกี่ยวกับการซ่อมเครื่องยนต์มาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปี 3. ท่านจะต้องมีความสามารถในการว่ายน้ำได้ สำหรับท่านใดที่มีความประสงค์จะสมัคร สามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตตามเว็บไซต์ที่อยู่ในคลิปได้เลยนะคะ สมัครได้ตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคม พศ 2566 ไปจนถึงวันที่ 22 พฤษภาคม พศ 2566 ตลอด 24 ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการ ค่ะและนั่นก็คือข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับตำแหน่งงานว่างในคลิปนี้ หากมีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ